สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน Japlesaiha มาแล้วค่ะ พี่น้องเอ้ย บรรยากาศ ผู้ใดขึ้นฮอดบ้านก็เบิ่งเอาเด้อ ลมเย็นสวยๆหญ้าใกล้สิเต็มรถแล้ว มาเกี่ยวหญ้าพี่น้อง นั่งเศร้าเมื่อยกันเมื่อยโอ้ลมเย็นเย็นค่ะ มันก็จะปลูกข้างห้วยก็งามงามพี่น้องพุ่นนะ แต่ต้นใหญ่ๆ โอ้ย เนี่ยหญ้าได้อพี่น้องเด้อนี่ แล้วจะข้าวหนึ่งกะสิ ลุกไปเกี่ยวต่อนะคะเนาะ หญ้าหลายหลายแต่ว่ามันแบกไกลพี่น้องขาพูน ต้องข้าม ข้ามน้ำเนาะ ย่างแบกข้ามน้ำเพราะมันเป็นคลอง เสพี่น้องเบิ่ง เนี่ยเห็นคลองบ่พี่น้องขา เนี่ยคลองข้างล่างนี่ ข้างใต้นี่ เขาเกี่ยวฝั่งทางพุ่นเนาะก็ต้องแบกข้ามมาพี่ นะคะแบกข้ามน้ำมา ถ้าน้ำหลายก็เอาบ่ได้แล้วพี่น้องแต่ว่าหญ้าทางของ Japlesaiha ปลูกก็คือสิพอมีอยู่เนาะ มีแต่หญ้าเด้อพี่น้องขาพุ่นนะ อืม เพราะว่ารถมันจะเข้าบ่ได้นะพี่น้องเขาจะปลูกมันเบิดเลยนะคะนะ ไถปลูกมันเบิดพี่น้องค่ะพุ่นนะ รถกับเขาบ่ได้เขาก็ต้อง แบกเอาพี่น้อง นี่เป็นสาเหตุหนึ่งที่ว่า หญ้ามันหลายเพราะว่าเขาเจ้าคานแบกมันไกล ไกลก็ข้ามน้ำพร้อมนะคะอืม โอ้ยเย็นขนาดเลยบรรยากาศ สดชื่น แล้วก็สิเป็นเลาะก็สิข้ามไปฟังพุ่นก็สิไปนั่งเกี่ยว นะคะ กับยามมื้อเช้าก็แดดแน่ก็สิแดดบ่แห้งปานใดก็ก็ถือว่าแดดแต่ว่ามันเป็นแดดยามมื้อเช้านะพี่น้องเนาะ อืม โอ้ยลมเย็นขนาดเลยพี่น้องค่ะ สิเต็มซาเล้งแล้ว อืม นะ อืม มันก็แรงแรงเขาเจ้าปลูกมันพุ่นพี่น้องค่ะ คนก็จมเขาก็ตายมันก็ตาย ฟ้าฝนก็บ่ปกตินะคะเนาะฝนก็มาบ่ ถูกต้องตามฤดู ชาวไร่ชาวนาเขาเจ้าก็ นะ นี่ก็เป็น ป่านะพี่น้องเขาเจ้าก็ถาง อ่าเผาฟืนเผาหยังมันเปลี่ยน เคลียร์พื้นที่เฮ็ดที่เฮ็ดไร่นะคะเนาะ ก็ หาให้หาหมองหาอยู่หากินแม่นบ่พี่น้องค่ะนี่ อ๋อพี่น้องเสร็จแค่นี้ก็เนาะเจ้เปิ้ลสายฮากะ จะไปเกี่ยวหญ้าต่อแล้วค่ะ สู้ๆค่ะพี่น้องค่ะซ้ำแบบ หญ้ามันโป่งเนาะ อืม